สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถนำเสนอนะครับ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับน้องนุ้ยครับ
ใช
นี่ก็คือรถ
่
Hyundai นะครับ H1
ถูกต้อง
แต่มันเป็นตัว Deluxe
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับ กล้องรอบคันและมีประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งมาให้นะครับ
อ่า
ก็ใครที่หาอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่า ถูก ที่สุดแน่นอนในตลาด
ถูกต้องค่ะเนาะกล้ารับประกันแล้วก็ถ้ากล้าท้าและการันตีเลยค่ะ ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ปี 2018 เป็น Deluxe นะคะ และที่สำคัญลูกค้าถูกกว่าตลาดแน่นอน เพราะเราขายเพียงแค่ 899,000 บาท และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้น
ใช่ครับ
กล้าท้าให้ลองให้ลูกค้าไปดูนะคะ ขอเลขไมล์ประมาณนี้
ใช่
แล้วปี 2018 และต้อง Deluxe เท่านั้นนะคะ
ต้องสภาพนี้ด้วยนะครับ
ต้องสภาพนี้นะ แล้วบอกเลยว่าเราขายแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันพี่หนึ่ง พาไปรีวิวหน่อย
นะครับนี่มาดูหน้า
มา
นี่นะครับ กล้องก็จะฝังไว้อยู่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ นี่เลย
กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
สวยงามนะ ไฟเลี้ยวก็จะติดตรงนี้นะครับ
ค่ะ มา
แล้วก็นี่นะครับกระจกเดิมนะครับเห็นไหมครับฮุนไดนะ
นี่ จะมีสติกเกอร์กระจก
ใช่ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีตุ่มมาให้ ตุ่มตรงนี้ก็คือมันฝังกล้องนะครับ ฝังกล้องมาให้นะครับ
ใช่ เป็นกล้องที่มองรอบคัน
นะครับ นี่กระจกออโต้นะครับสองฝั่ง ฝาถังน้ำมัน นะครับ แล้วก็ ประตูนะครับ ประตูนะครับสไลด์นะครับสองฝั่ง นะก็มาดูนะครับภายในนะครับ
ภายในนะคะบอกเลยว่ายังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วก็แอร์ข้างในเย็นมากนะคะ แล้วก็มีจอบน ไม่ว่าจะคุณหนูหรือใครก็แล้วแต่นะคะ สามารถนั่งได้แล้วเบาะข้างหน้าเนี่ยพับได้อีกที่นั่งหนึ่งนะคะ เป็น3ที่นั่งนะ แล้วเบาะข้างหลังนะคะ ก็สามารถนั่งได้อีก3ที่นั่งเช่นเดียวกันเนาะ นะคะ อันนี้เป็นแอร์ราวทั้งหมดเลยลูกค้าขาเห็นไหมแอร์ส่วนตัวเลยของใครของมันเลยนะสำหรับคันนี้นะมาต่อค่ะพี่หนึ่งเดี๋ยวลองปิดหน่อยพี่หนึ่ง นี่ นะคะ บอกเลยตัวนี้เป็นประตูสไลด์ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาเป็น
นี่นะครับ ประตูสไลด์นะครับสองฝั่ง
Deluxe นะคะ ปี 2018 ราคาถูกมากๆ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ มา ดูต่อเลยค่ะพี่หนึ่ง
นะครับ เดี๋ยวเราดูบั้นท้ายนิดนึงนะครับ
มา นี่
นี่นะครับ
มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยทั้งหมด 4 จุด
มีเซ็นเซอร์มีกล้องนะครับ
ใช่
Hyundai H1 นะครับ แล้วก็จะมี Deluxe นะครับ
มีกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Deluxe นะคะ เปิดท้ายให้หน่อยค่ะ นี่
นี่นะครับ
เบาะแถว3แถว2เบาะนี้สามารถเลื่อนมาได้
ใช่ครับ
นี่สามารถเลื่อนมาสุดข้างหลังได้เลย
นะ
นะคะ
ก็กว้างขวางนะครับไปลงภายในนะ เพิ่งเข้ามานะครับเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดหมายความว่ายังไม่ได้
ค่ะ
ทำความสะอาดล้างขัดสีฟอกภายในนะครับ
ใช่
แต่ก็เดี๋ยวจะทำให้หมดนะครับแค่รถสภาพเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับ
ลูกค้าขออนุญาตพามาดูหน่อยค่ะ
นะ
โช้คนะคะเดิมทุกอย่างเลยฮุนไดนะคะแล้วดูน็อตต่างๆนะ ยังไม่มีไขยังไม่มีรอยเพราะว่าสีดำเนี่ยบ่งบอกเลยลูกค้าถ้ามีไขนะคะมันจะแตกมันจะเห็นเนาะพี่หนึ่งเนาะมันจะมองออกเลยนะคะอันนี้เดิมๆจริงๆหน้าเดิมหลังเดิมเลยค่ะลูกค้านะ
ใช่ใช่ นะครับในราคา 899,000 บาทนะครับย้ำนะครับ ใครที่อยากได้นะครับต้องรีบเข้ามานะครับเพราะว่าราคานี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับสำหรับตัว Deluxe นะครับ ที่อื่นนะครับตัวธรรมดาก็ยังขายอยู่ 899 แต่ตัวนี้ป่ระตูสไลด์นะครับสองฝั่ง
ใช ถูกต้องค่ะนะและที่สำคัญไมล์เพียงแค่
นะ
60,000 กว่าโลเมื่อกี้ดูไมล์ไปแล้วหรือยัง
ใช่ นะแล้วดูนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
คือสภาพห้องเครื่องมันบ่งบอกนะครับว่ารถใช้น้อยไม่น้อยนะครับดูห้องเครื่องนะครับดูแผงกันความร้อนนะครับยังไม่ยุ่ยนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
สวยงามนะครับรถคันนี้นะครับเบ้าชงเบ้าโช้คนะครับสีแต้มจากโรงงานหมดนะ
ใช
แล้วเป็นรถที่เขาเรียกว่าเครื่องยนต์นะครับเป็นแบบ
่
A2 แล้วนะครับตัวนี้นะ A2 จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ น้องนุ้ยครับฝากเบอร์ไว้นิดนึง
ขออนุญาตฝากเบอร์เลยนะคะใครสนใจนะคะ Hyundai H1 นะคะเป็น Deluxe นวลตัวนี้นะติดต่อนุ้ยและพี่หนึ่งนะคะเบอร์นุ้ยนะคะ 096-189-8698 ค่ะเบอร์พี่หนึ่งจ้ะ
ส่วนผมนะครับ 095-952-562 นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านแตงโมคาร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาเราทั้งสองคนได้นะครับก็ฝาก เลขที่บัญชีไว้นิดนึงถ้าใครจะโอนจองนะครับ
นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะคะขออนุญาตโอนจอง2หมายเลขบัญชีเท่านั้นก็คือ2บัญชีนะคะก็คือนายอาทิตย์รัตนชัยวานิชกุลนะคะแล้วก็อีกบัญชีหนึ่งคือบริษัทแตงโมคาเท่านั้นนะคะลูกค้า2บัญชีไม่มีโอนบัญชีอื่นใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็สามารถติดต่อนุ้ยและพี่หนึ่งได้นะคะตลอดเพราะว่านุ้ยกับพี่หนึ่งเป็นเซลล์ประจำที่ร้านนี้เลยนะคะไม่ใช่มิจฉาชีพแต่อย่างใดนะลูกค้าขาบอกเลยค่ะว่าเราประจำที่ร้านนี้จริงๆนะ
นะครับ
สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเขาอยากจะไม่มีเวลามารับรถพี่หนึ่ง
ก็ส่งฟรีนะครับสำหรับร้านแตงโมคาร์เหมือนเดิมนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยจะไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไปเก็บเพิ่มกับท่านลูกค้านะครับก็ ฟรีนะครับ ฟรีนะครับแค่อยู่บ้านรอรับรถสวยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
และท่านจะไม่ผิดหวังคำว่าแตงโมคาร์นะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ